1.10.5.4.1 ส่วนขยายความรู้คาถายอดพระกัณฑ์ไตรปิฎก บทสวดที่ 10 การรู้แจ้งในภูมิ 4 ของพระพุทธเจ้า ตอนภูมิ 4 โลกุตตรภูมิ ส่วนที่ 1 โลกุตตรมรรค ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น พระพุทธเจ้าทรงหยั่งรู้ดวงจิตของสรรพสัตว์ด้วยพระปรีชาญาณ ทรงรู้ว่าสรรพสัตว์นั้นมีดวงจิตที่หยาบกระด้างและประณีตแตกต่างกัน เรียกว่าชั้นแห่งจิต ระดับจิตใจ ระดับชีวิต จำแนกได้ 4 ประเภท หรือภูมิ 4 ได้แก่ ภูมิ 1 กามาวจระ ภูมิ 2 รูปาวจระภูมิ ภูมิ 3 อรูปาวจระภูมิ ภูมิ 4 โลกุตตรภูมิ
พระคาถายอดกัณฑ์พระไตรปิฎก ตอนที่ 10 Itipi so bhagavā sotāpattimagga dasammādhiyānasampanno. Itipi so bhagavā sakidāgāpattimagga dasammādhiyānasampanno. Itipi so bhagavā anāgāpattimagga dasammādhiyānasampanno. Itipi so bhagavā arahattapattimagga dasammādhiyānasampanno.
โลกุตตรภูมิ เป็นภูมิของพระอริยบุคคล รวมถึงอมตะมหานิพพาน ที่พ้นจากกิเลสโดยเด็ดขาดตามลำดับ ทำให้หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด พ้นจากภพ 3 ได้แก่ กามภพ รูปภพ อรูปภพ พระพุทธเจ้าทรงหยั่งรู้ลึกลงไปถึงธรรมะระดับโลกิยะ แบ่งเป็นสองส่วน คือส่วนที่เป็นมรรคกับส่วนที่เป็นผล เรียกว่า โลกุตตรมรรคกับโลกุตตรผล โลกุตตรมรรค คือญาณหรือความรู้ที่เป็นเหตุให้ละสังโยชน์ได้และก้าวขึ้นสู่ความเป็นพระอริยบุคคลในระดับต่างๆ ดังนี้ โสดาปัตติมรรค คือญาณหรือความรู้ที่เป็นเหตุให้ละสังโยชน์ 3 อย่างเบื้องต้น ก้าวไปสู่ความเป็นพระอริยบุคคลชั้นโสดาบัน 2 สกทาคามิมรรค คือญาณหรือความรู้ที่เป็นเหตุให้ละสังโยชน์ 3 อย่างเบื้องต้น และทำราคะ โทสะ โมหะ ให้เบาบางลง ก้าวไปสู่ความเป็นอริยบุคคลชั้นสกทาคามี 3 อนาคามิมรรค คือญาณหรือความรู้ที่เป็นเหตุให้ละสังโยชน์ 5 อย่างเบื้องต้น และทำราคะ โทสะ โมหะได้อย่างเด็ดขาด ก้าวไปสู่ความเป็นพระอริยบุคคลชั้นอนาคามี 4 อรหัตตมรรค คือญาณหรือความรู้ที่เป็นเหตุให้ละสังโยชน์ได้ทั้งหมด และทำราคะ โทสะ โมหะให้หมดสิ้นไป ก้าวไปสู่ความเป็นพระอริยบุคคลชั้นอรหันต์ สังโยชน์คือกิเลสที่ผูกมัดใจสัตว์ เป็นเครื่องร้อยรัดจิตใจให้จมในวัฏฏะมี 10 อย่าง คือ โอรัมภาคิยสังโยชน์ สังโยชน์เบื้องต่ำห้าได้แก่ สักกายทิฏฐิ มีความเห็นว่าขันธ์ห้าคือตัวตน 2 วิจิกิจฉา มีความสงสัยลังเลในคุณของพระรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ 3 สีลัพพตปรามาส มีความยึดมั่นถือมั่นอยู่ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือศีลพจน์ภายนอกพระพุทธศาสนา หรือการถือข้อปฏิบัติที่ผิด 4 กามราคะ มีความพอใจในกามคุณ คือ รูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส และกาม 5 ปฏิฆะ ความกระทบกระทั่งในใจ ความหงุดหงิดขัดเคืองใจ 2. อุทธัมภาคิยสังโยชน์ สังโยชน์เบื้องสูง 5 ได้แก่ รูปราคะ มีความพอใจในรูปสัญญา 7. อรูปราคะ มีความพอใจในอรูปสัญญา 8. มานะ มีความถือตัว ความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน ความรู้สึกสำคัญตัวว่าดีกว่า เลวกว่า หรือเสมอกัน 9. อุทธัจจะ มีความฟุ้งซ่าน 10. อวิชชา มีความไม่รู้ในอริยสัจสี่ สวัสดีค่ะ